โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่การสอนนะครับ เบื้องต้นก็ทักไปในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับ โดย โดยบริบทของเรานะครับ ที่ที่บ่อแก้ววิทยาเนี่ยนะครับ ก็มีรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็จริงนะครับ แต่คงจะไม่เต็มรูปแบบนะครับ เราก็มีการปรับตามสภาพของเรา นักเรียนก็จะมีไลน์เป็นส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะมีกลุ่มไลน์ในการสร้างเป็นห้อง อย่างเช่น วิชาฟิสิกส์สี่ทับหนึ่งครูพรชัยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีมีไลน์ให้เป็นห้อง ก่อนที่จะเข้าสู่ห้องแล้วก็เข้าไปทักก่อนนะครับ เข้าไปทัก ทักนักเรียนก่อนนะครับ คาบแรกพร้อมไหมครับอะไรเงี้ยนักเรียนก็จะจะตื่นขึ้นมาตอบนะครับ ขอเงินเติมเน็ตเนี่ยพักบ้างเถอะค่ะ ได้โปรดสงสารเด็กๆตาดำๆ เน็ตหนูไม่ดีอย่างแรง แล้วก็เวลาเขาทำงานเขาก็จะสร้างเป็นอัลบั้มชื่อเขานะครับ ชื่อเขาแล้วก็ส่งงานที่ที่เรามอบหมายให้ทำให้ ขอเงินเติมเน็ตแหน่ เออ ก็ ก็วันนี้คงจะไม่ไม่ไม่เข้าสู่เนื้อหานะครับ ผม คือนักเรียนบางคนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ บางคนก็ ก็แบบติดขัดนะครับ เห็น อันนี้ไม่ได้เตรียมกันไว้เลยนะครับ เขาก็จะสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับ อะไรนะ ยกคลาสคำสั้นๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็คงจะทักเขาในในไลน์เป็นการปลุกเขาก่อน พอปลุกเขาพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Google Meet นะ Google Meet ก็เป็นอีกช่องทางนึงนะครับที่ที่ใช้ในการสอนออนไลน์ บางคนก็ใช้การสอนด้วยวิธีการสอนทางไลน์เลยนะครับ เป็นการประชุมในกลุ่มไลน์เลย ก็แชร์หน้าจออะไรได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Google Meet นะครับ บางคนส่งสติกเกอร์นอนมาอยู่ โอเค เริ่มการประชุมใหม่ เริ่มการประชุมทันที รู้ใจจัง โอเค ตอนนี้กล้องปิดอยู่ใช่ไหม เราเปิดกล้องนิดนึง อืม กล้องปิดอยู่หรอ เอ๊ะ กล้องปิดอยู่ อืมแล้วจะเห็น เห็นเขาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวงั้นขอออกก่อนนะฮะ อาบน้ำแป๊บค่ะ <laughs> ยังง่วงอยู่เลยค่ะ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ค่ะ <laughs> สงสัยจะเพลีย แต่ละคนก็ บางคนมีความตั้งใจนะครับ เรียนออนไลน์ได้นะครับ <laughs> บางคนก็มีข้อจำกัดมีลิมิต เมื่อกี้ลองเข้าไปใน Google Meet เดี๋ยวผมลองลองมาอีกทีนึง เข้าไปใน ตัวนี้ละกัน อีกตัวหนึ่ง Meet เหลือกินข้าวด้วย ชมใหม่นะครับ อนุญาตนะ อนุญาตนะไม่ใช้ โอเค อรอ อรอ มีบางอย่างผิดพลาดกับกล้องถ่ายรูปหรือไมโครโฟนของคุณ เออ อืม บันทึกหน้าจอไปด้วยไม่ได้เหรอครับ อืม อืม แต่ถ้าสอนห้ามมีงานนะคะ จะมีคนบอกอย่าหวัง <laughs> นี่เป็นคำสั่งจากนักเรียน <laughs> โอเค คุณครูจะไม่สั่งงานเยอะนะครับ ก็ สั่งนิดเดียว แต่ว่าวันนี้ก็เตรียมเตรียมอยู่แล้วนะครับ เป็นการบันทึกคลิปด้วย ก็เป็นแบบพูดคุยกันธรรมดา แต่ตอนนี้ผมติดปัญหาที่ว่าผมใช้โปรแกรมแคปหน้าจออยู่ แคปหน้าจอก็คือบันทึกหน้าจอพูดคุยตัวนี้อยู่นะครับ ลุงตู่ไม่เชื่อคำพูดของใคร <laughs> ลุงตู่ก็มา ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามมีงาน <laughs> อืม ครูไปรื้อหลังคาต่อเถอะค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่โรงเรียนทำการปรับปรุงหลังคานะครับ พอดีก็รื้อลงลงหลังคาโรงอาหารนะครับ <laughs> เพิ่งจะอัพโพสต์ไปนักเรียนก็บอกให้ไปรื้อหลังคาต่อเถอะครับ ก็ก็ไม่เจอกันนะครับ ผมผมเข้า Google Meet นะ ก็ เล่าปัญหาให้ฟัง ต่อจากเมื่อกี้ คือ ผมใช้โปรแกรมแคปหน้าจออยู่ แล้วผมก็เปิด Google Meet มา ตอนนี้ก็แจ้งว่ามีปัญหาในเรื่องของ ของการใช้กล้องร่วมกัน ก็เลย ก็เลยจะเข้าไปไม่ได้ แต่ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวเราอาจจะให้ให้เด็กนักเรียนเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้เด็กนักเรียนเข้ามา แต่ไม่เห็นหน้าครูไม่เป็นไร เนาะ ครูก็ไม่อยากจะเห็นหน้าพอดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนักเรียนเข้ามาก่อนนะครับ สวัสดีครับ นักเรียนได้ยินไหมอ่ะ เริ่มเข้ามากันแล้ว นักเรียนครับ นักเรียนได้ยินคุณครูไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินเหรอแต่ครูเปิดเปิดเปิดกล้องไม่ได้ กล้องเป็นไรไม่รู้ อะไรนะ
ชีวิตฉัน
ชอบให้ความหวังเด็ก แล้วครูจะถามทำไมคะ
ครูไม่ได้สั่งให้ทำหรอกครูสั่งให้จดลงไปเฉย้
แบตเหลือสามนี ใครเข้ามาไม่สั่งงาน
ๆแต่สั่งให้จด
ไม่ วันนี้ไม่ให้จดวันนี้
ใครใครไม่จดครูไม่ให้คะแนนสรุปแล้วก็ต้องจดเหมือนเดิม
ขอ เอา ไม่วันนี้วันนี้วันนี้วันดี วันนี้วันดี วันนี้
ชั่วโมงเดียวพอ
วันนี้จะเป็นครูที่ดี <laughs> กลัวจังเลย ใครที่ยังไม่ตื่นบ้างเนี่ย <laughs> อย่ามาตัว <laughs> เนี่ยลืมมนไม่ยอมเข้าเลยเนี่ยมาอย่างเนี่ย ลืมมน <laughs> ลืมมนยังไม่ยอมเข้ามา มาได้แล้วลืมมน เพื่อนมาแล้ว
ครูดูดูอะอย่างงงอ่ะ
ฮะ
ดูในที่ครูส่งมาให้อะงงมาก
อ่า ในคลิปที่ครูส่งให้ใช่ไหม ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ครูก็พยายามรวบรวม
ครูแบตหนูหมด
ครูพยายามรวบรวมวิธีการคิดที่ง่ายๆให้แล้ว ก็น่าจะ
ง่าย
ง่าย อันที่ครูสอนพอ
ครูคะครูเปิดกล้องมันคุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ตัวเองไม่เปิดกล้องครูยังคุยรู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้กล้องของครูมีปัญหาคือครูแคปหน้าจออยู่มันมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กล้องมันไม่ตอบสนองครูกดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ใครทีมใครทีม
มาอยู่อ่ะไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่มา ไม่มา ก็ตอนที่ครูสอนสอนเองสอนพาทำเนี่ยนักเรียนเข้าใจไหมครับพอจะเข้าใจไหม คุณอุ้มเข้าใจไหมครับ
ครับ
เข้าใจแต่ทีนี้พอให้ไปดูในคลิปใช่ไหมเนื่องจากว่าคลิปและเทคนิค วิธีการคิดอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับการใช้ตัวแปรอาจจะแตกต่างกันไปบ้างใช่ไหม ก็เลย งงๆแต่นั่นก็คือ
ครูเขาระดับด็อกเตอร์เลยนะ
เออแต่ครูก็ส่งคลิปให้ไปดูก่อนเพื่อว่า คือตอนที่ครูติดอบรมอยู่ก็ส่งคลิปไปให้เราดูก่อน เราก็เรียนรู้หลายๆทางเดี๋ยวเราก็เก่งเดี๋ยวเราเป็นด็อกเตอร์กัน <laughs> วันนี้เข้ามาพูดคุยกันเฉยๆตอนนี้เข้ามาอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดคนเฮ้ยก็เยอะเหมือนกันนะสิบเจ็ดคนห้องเรา
ไอ้ใหม่ยังไม่มา
นฤมลยังไม่เข้ามาเดี๋ยว
ครูแบตหนูหมดหนูลาได้ไหมเนี่ย
โอ้ยทิพย์สุดาหนูจะลาไปไหน
สายชาร์จหนูไม่มีมันพัง
โอ้ย
หนูค่ะ
เดี๋ยวครูจะขอกระทรวงให้กระทรวงสพทเนี่ยกระทรวง
ไม่เห็นหนู
อ๋อ
ศึกษาธิการเนี่ย
ได้ไหมคะจะได้ไม่ต้องหนู
ที่ว่าไปอ๋อนึกอ๋อรู้แล้วที่ไปชาร์จแบตบ้านคนอื่นใช่ไหม
เฮ้ย
บ้า
ตัวเองไปชาร์จแบตบ้านคนอื่นเหรอทิพย์สุดา
ใช่ค่ะไปชาร์จบ้านอา
อ๋อไปชาร์จบ้านอา
อย่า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 
เหมือนเรารู้ดีเนาะ
แบตหนูหมดจริงๆเลยที่หนูไม่มีสายชาร์จจะร้องไห้
เหรอ
เห็นโผล่มาเนี่ยแล้วกระโดดเลยแหละ
<laughs>
เออเออเออ อ้าว ตอนนี้มีอยู่สิบแปดคนนะครับ ก็เลยไม่เห็นหน้าจอ
หนูไปแล้วหนูขอสิบนาที
สิบนาทีเหรอยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ เดี๋ยวเพื่อ
ไม่หนูขอชาร์จแบตสิบนาที
อ๋อเอาชาร์จแล้วก็ต้องออกจากห้องไปเหรอ
เอ้าก็หนูไปชาร์จบ้านอาควรจะฟังอาหนูบ่นไปล่ะ
อ๋อไม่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 กูกลัวอาเธอ
เยี่ยมค่ะครูหนูไปแล้ว
อ่ะโอเคทิพย์สุดาขออนุญาตออกจากห้องไปชาร์จแบตนะครับ ไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะธนภายกมือทำไมลูก
ไม่มีอะไรเล่น
อ๋อไม่มีอะไรเล่นวันนี้คุณครูเข้ามาพูดคุยเฉยๆแต่จะไม่สั่งงานจะไม่สอน คืองาน
จะแจ้งโจทย์
จะตามงานเฉพาะที่ผ่านมาก็ ทำงานแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะในอัลบั้มธนภา เอามือลง
โอเคค่ะ
พัชรินเธอตื่นหรือยังพัชริน
เพิ่งตื่น
น่ะนอนแบบสบายใจ วันนี้การเรียนกี่วิชา
ทุกวิชา
บ่รู้แล้วมีเรียนก็เรียนแล้ว
<laughs> ออนไลน์
มือ
เดี๋ยว
มือใดนี่ล่ะมื้อวานหนูบ่ได้เข้าหนูคาแต่หลับ
อ๋อ
ตื่นบ่ทันหมู่นาฬิกาปลุกอยู่
ตายแล้ว โอ้ยตาย
แต่บ่ตื่น
ไม่ยอมตื่น อ๋อนั่นเริ่ม
มันบ่ตื่นให้อะ
นะนั่นเริ่มมนเข้ามาแล้วเหรอนั่นเริ่มมน
เข้ามาตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้ยไหนบอกว่าครูครูก็ไม่ตัวหรอกครูไม่ได้จ่ายงานวันนี้ครูไม่สอนครูไม่คุยเฉยๆโอเคไหม อืม เอ้ามีใคร อยากจะพูดอะไรไหม สิบแปดคน ไม่มี ใครรายงาน
จะบอกว่าขอตังค์หน่อย
เติมเน็ตเหรอ
ไม่มีตังค์แล้ว
สศิธรยกมือทำไม
ขออนุญาตนอนต่อค่ะ
นั่น ยกมือขอนอนต่อ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะอาบน้ำ
โอ้ย
หนูหนีหนีหนีครู
ไป ทิตินันยกมือว่ายังไง นั่น วันนี้ไม่เห็นจ่อยเลยจ่อยไม่เห็นพูดคุยมาเลยจ่อยวิภาดาสศิประภายกมือว่ายังไง
หนูยังไม่ได้แปรงฟันเลยระวังครูเหม็นนะคะ
อุ้ย
เออดูจากเสียงก็รู้แล้วเนี่ย
เออถอยออกมาไกลๆจอกันเดี๋ยวเหม็น มีใครอีก แล้วเรื่องหมดยกมืออยู่นั่นแหละ ใครรายงานตัวแล้วครูจะให้ออกจากห้องได้ หนูชื่อ
ศศิธรค่ะ
หนูชื่ออะไร
พัสลินมาค่ะพัสลิน
ยกยกมือก่อนยกมือขึ้นเดี๋ยวครูจะจัดคิวให้ยกมือขึ้น อ่าโอเคตอนนี้มีคิวอยู่ทั้งหมด
อยู่เพิร์ด
เจ็ดคิวคิวแรกคือนฤมลนะหนูชื่ออะไร
ชื่อนฤมล
นามสกุลอะไรจ๊ะนฤมล
สิริชัย
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ความ <laughs> โอเค วันนี้มาทักแค่นี้ไม่จ่ายงานจริงๆนะ
เอ้าถามผู้เดียวฉันบอก
ไม่นฤมลเสร็จแล้วต่อไปสัชชิธรนฤมลเอามือลง
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพลอยค่ะสายพรวิศรีค่ะ เลขที่สิบหกมสี่ทับหนึ่งค่ะ
โอ้โห เลขบัตรประชาชนจ้ะบอกไม่ได้
เอ้าหนูบอกได้นะครูหนูจำได้นะ
เอาไม่ ไม่เดี๋ยวเขาเอาไปอะไรนะเอาไปกู้
อ๋อ
เออไม่บอกดีกว่าโอเค
มีวิสติพอ
จัดสิธรเรียบร้อยต่อไปคนต่อไปทิตินัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำทิตินันรัตนีเลขที่แปดค่ะอยู่มสี่ทับหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเคเสียงยังสดใสอยู่คนต่อไปเอามือลงทิตินันธนาภา
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ธนภาสีจันทร์ค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงแพะเหรอ
ค่ะ
เลี้ยงกี่ตัว
อืมร้อยห้าสิบตัวค่ะ
เหรอไม่แบ่งให้ครูสักตัวเหรอ
ไม่ค่ะเดี๋ยวกลัวคุณรวย
ต้องซื้อ ต้องซื้อเบอร์เหรอเบอร์แพะเหรอ
ไม่เอาแล้วรวยแล้ว
<laughs> อ้าวโอเคธนภาอาทิตยา
คะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อาทิตยาเวียงสิงห์มาชื่อเล่นชื่อออยเลขที่ยี่สิบห้า
เอ๊ะ หวยออกอะไรนะ
เอ่อชื่ออ่อยเลขที่ยี่สิบห้า
เจ็ดศูนย์
งานอดิเรกชอบทำอะไรครับอาทิตยา
เออดูน้องค่ะ
อ๋อดูน้อง <laughs> เลี้ยงน้องน้องกี่ขวบ
เกือบถูกได้
ค่ะ เพิ่งได้สี่เดือนเองค่ะ
อ๋อสี่เดือนอ๋ออ๋ออ่ะอยู่บ้านก็ช่วยแม่เลี้ยงน้องนะโอเคครับต่อไป
ค่ะ
นนทพร
ค่ะนนทพรพุ่มม่วงค่ะ
โอ้ไม่ดังดีจังเลย
โอ้ไม่ดังดีจังเลย
ชื่ออะไรนนทพรพุ่มม่วง
ชื่ออะไรนนทพรพุ่มม่วง
เออ
ค่ะ
เออ
งานอดิเรกชอบทำอะไรครับ
งานอดิเรกชอบทำอะไรครับ
เอฟเสื้อผ้าค่ะทุกวันเลยค่ะ
เออเข้ากับยุคออนไลน์
เออ เข้ากับยุคออนไลน์
อ่าโอเค
ขนส่งมันส่งทุกวันเลยค่ะ
อ่าโอเค
อ๋อส่งทุกวันอ่ะโอเคครับขอบคุณนนทพรอ่ะเดี๋ยวให้เวลาเธอไปเอฟนะครับต่อไปพัชริน เธอชื่อว่าอะไรจ๊ะพัชริน
ค่ะ พัชรินเพชรสันเทียค่ะ
จ้าชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
มิวพิว
<laughs> งานโอ้ยพอแล้วหัวเราะยาวงานอดิเรกชอบทำอะไรจ๊ะ
อ๋อนอนเล่นค่ะ
อ๋อนอน
เล่นเกม
อ๋อเล่นเกมอ่ะโอเคนะ
แหม่
ถามทีละนิดละหน่อยต่อไปพัชรินเอามือลงจ้า
อุ๊ย
<laughs> วิรดา
ค่ะ
วิรดาชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวีรดาเพียงสันเทียชื่อเล่นชื่ออ้ำค่ะ
อ๋อ อาหารที่ชอบกินกินอะไรครับวิรดา
อาหารหมา
อาหารฮะ
ไอโอม
อาหารหมาเหรอ
แอดดีกี
อ๋อเพชรดีกรี
เพชรดีกรี
ไม่ใช่
ซื้อให้กระสอบหนึ่งเลย
เอาเดี๋ยวให้
รสไก่ด้วยนะ
หยุดครับเดี๋ยวให้วิรดาพูดก่อนวิรดาชอบทานอะไรนะครับ
เอ่อ ทานได้ทุกอย่างค่ะ
ดูตัวก็รู้ค่ะ
เออโอเคครับเชื่ออยู่ว่าวิรดาชอบทานทุกอย่างนะครับเอาเดี๋ยวให้เวลาวิรดาไปทานนะครับทานที่ชอบเนาะต่อไป คนนี้เลยนะครับปัญญา
กูเรียกผิดมีโซชิ
ถึงคิวหนูแล้วเหรอ
อ่ามีโซ สวัสดีจ้ามีโซชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อไทยชื่อไทย
ชื่อมิโซค่ะ
ชื่อไทยชื่อไทย
ชื่อไทยนะคะ ชื่อเตยค่ะนามเอ่มปริยาเสงี่ยมทรัพย์ชื่อเกาหลีชื่อมิโซค่ะนามสกุลคิมค่ะ
ว้าคิมมีโซคิมขอประโยคเกาหลีเกาหลีหน่อยสิครับ
안녕하세요 여러분
แปลด้วย <laughs> แปลว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
อ๋อสวัสดีครับทุกคนงานอดิเรกของมิโซชอบทำอะไรครับ
นอนค่ะ
นอนอืม นอน <laughs> พักผ่อนเนาะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับช่วงนี้
ไม่เพิ่มค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้มิโซไปนอนนะครับอ่าคนต่อไปมิโซเอามือลงภัทราภา
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภัทราภาศรีภูมา
ศรีคุมมาครูชอบอ่านว่าอะไรนะครับ
ศรีกุมภา
ศรีกุมภาพันธ์ตลอดเลยศรีกุมภา
อ่านไม่ใช่ครูนี่เมื่อกี้อ่านนามสกุลผิด
เออตลอดเลยนะครับอ่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ บ้านตัวเองหรือบ้านใครเนี่ย
บ้านหนูสิคร
อ๋อบ้านตัวูเอง <laughs> อ่าโอเคนอนอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคไปพักผ่อนต่อครับอ่ามือลง ต่อไปคุณอนิวัฒน์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออนิวัฒน์ โตพัญญะ ชื่อเล่นชื่อยูโรครับ
ยูโรยูโรนี่ทำไมมีชื่อเล่นชื่อว่ายูโรครับรู้ไหมครับ
ก็เกิดตอนฟุตบอลโลกแข่งครับ
ว้าวเกิด
ก็เลยให้ตั้งชื่อว่ายูโร
เออมีที่มาโอเคงั้นแสดงว่ามีทีมฟุตบอลที่ชอบชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
ชอบฟุตบอลครับ
ชอบฟุตบอลมีทีมใน
ชอบฟุตบอล ว่ายน้ำ
อ๋อ
แบดมินตัน
โอ้ <laughs> เทเบิลเทนนิส ไม่
ไม่ ไม่เท่าไรครับ
อ่าเอา
ชอบครับ แต่ไม่
อ๋ออ่าโอเคโอ้โหรู้ชื่อแล้วนะครับยูโรยูโรในช่วงแข่งขันฟุตบอลโลก
ครับ
ยูโรชอบกวนตีนเพื่อนค่ะ
อ๋อขอบคุณธนาภานะครับที่มาแจมอ่าเอามือลงครับอันนี้วัดต่อไปครับคนนี้เลยครับพานุมาตรสนโศก
ค่ะ
อันนี้ก็เช่นกันค่ะ
ชื่อ ชื่ออะไรครับ Happy Birthday นะครับพานุมาตร
ชื่อ
จอมป่วน
คะ
Happy Birthday นะครับ
ยังไม่ถึงค่ะ
อาชื่ออะไรครับ
ชื่อพานุมาตรสนโศกค่ะ
ครับ อาชีพอิสระทำอะไรครับนอกจากนักแสดง
ป่วนเพื่อนค่ะ
หัวเราะแห้งมาก
<laughs> ที่ที่โรงเรียนมีภารกิจทำอะไรบ้างครับได้ข่าวว่าทำอะไรนะหน้าที่เกี่ยวกับธนาคารเป็นอะไรนะตำแหน่ง
เป็นผู้จัดการค่ะ
อ๋อปล่อยกู้ไหมครับช่วงโควิดนี้ปล่อยไหมครับ
ผู้จัดการฝุ่นในโรง
ไม่ค่ะ
ไม่ปล่อย
ธนาคาร
<laughs> อันนี้เป็นผู้จัดการธนาคารโรงเรียนนะครับดูแลงบอยู่หลายล้านอยู่นะครับ
ไม่น่าเป็นค่ะไม่น่าเป็น
อันนี้เดี๋ยวให้พานุมาตรไปตรวจบัญชีก่อนนะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับพานุมาตรครับเนี่ย
ค่ะ
ต่อไป ทะนัชยา
ค่ะ
ธนัชยาชื่ออะไรครับ
ชื่อธนัชยารุ่งรังสร้อยค่ะ
เออแล้วครูต้องถามมาเนาะชื่อธนัชยาอะไรครับ
<laughs>
ครูอยาก
ครูคะถามชื่อเล่นค่ะ
ครูอยากได้ยินเสียงเฉยๆนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับธนัชยา
ปริตาค่ะ
ปริตาจบมาจากโรงเรียนอะไรครับ
ตีจุฬาค่ะ
โรงเรียนตีจุฬาศึกษามีนักเรียนกี่พันคนครับตีจุฬา
ถึงสองร้อยคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
โอเคตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่บวนะครับบ่อแก้ววิทยาเป็นครอบครัวเดียวกันงานอดิเรกชอบทำอะไรครับธนัชยา
อ่านนิยายค่ะ
โอ้นิยายเรื่องอะไรครับจำปาสีต้นหรือว่าสีอะไรนะสังทอง ชอบชอบชอบเรื่องอะไรครับนิยาย
หนูอ่านหลายเรื่องค่ะ
อ๋ออ่านหลายเรื่องครับเล่าเรื่องที่เก้าสิบเก้าให้ฟังหน่อยสิครับ
เดี๋ยวครูหนูขอดูก่อนค่ะ
<laughs> โอเคเป็นคนชอบอ่านนิยายนะครับดีมากดีมากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โอเคเอามือลงครับธนชยาขอบคุณมากต่อไป
ค่ะ
อัมภัย
ค่ะ
อัมภัยชื่ออะไรครับ
ชื่ออำไพวงศรีดา
เอออัมภัยวงศรีดามีเรื่องอยากจะถามว่าตอนนั้นน่ะ เราเขาให้เรากักตัวด้วยใช่ไหมอัมภัย
ใช่ค่ะ
เออช่วงกักตัวรู้สึกไงครับ
คิดถึงเพื่อนค่ะ
คิดถึงเพื่อนร้องไห้ไหมครับนอนร้องไห้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ร้องไห้เหรอ <laughs> แล้วผ่านช่วงกักตัวมาหรือยังครับ
ผ่านแล้วค่ะ
ตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้าง
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงดีนะครับโอเคยก ออกกำลังกายได้ปกติแข็งแรงดีหายใจได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออครับโอเคไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับแสดงว่าปลอดภัยดีโอเคครับอัมภัยขอบคุณมาก คนต่อไปศาสิประภา ศศิประภาเธออยู่ไหม
จะอยู่ไหม
หนูคะหนูรอคุณจะหลับนะเนี่ย
อ๋อดูลาครูไปหลับเหรอ
งานไปดับเหรอ
<laughs> เอารายงานตัวก่อนชื่ออะไรครับ
อะไรงานตัวก่อนชื่ออะไรครับ
สศิภาเนเทียนค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
นอนสวยๆค่ะ
นอนสวยๆอ๋อ
นอนสวยๆขนาดนอนยังสวย
ขนาดนอนยังสวย โอเคให้เธอไปนอนสวย
โอเคให้ไปนอนสวย
ค่ะ
ๆเออให้เธอไปนอนต่อแล้วกันนะครับหมดแล้วอาสติประภามือลงไม่มีใครยกแล้วนะครับโอเควันนี้เราก็จะ
ๆ
หืม มีใครยกดึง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  ไม่มีแล้วนะครับโอเควันนี้เราก็จะยกคลาสให้กับนักเรียนได้พักผ่อนกันนะครับไม่อยากจะทำให้นักเรียนเครียดมากนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมทำงานที่ครูสั่งไว้ให้ครบเรียบร้อยด้วยนะครับวันนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนมีหัวหน้าห้องไหมครับวันนี้ให้ใครเป็นหัวหน้าห้องดี ธนภาเธอจะเป็นหัวหน้าห้องไหม
บอ
ไม่เอาให้ใครดีเนาะ
พานุมาตร
พนุมาตรเอออ่ะพนุมาตรบอกครับบอกเพื่อนทำความเคารพ
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวครูปิดคลาสเลยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ โอเคเราก็จะจบการโทรนะฮะก็กลับมาที่ ที่หน้านี้นะ ก็เรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ ดูแลสุขภาพ ครับก็ ก็จบคลาสแต่เพียงเท่านี้นะครับ